อ่าขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับผมกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสุไหงโกลกนะฮะ ก็ออกจากสถานีต้นทางมาแล้วนะครับนี่มาแล้วนะ รถจักรอุลตร้าแมนทำขบวนนะฮะ สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีนะฮะ ก็สถานีต่อไปจอดบางบำรุนะครับทุกคน